มาเข้ามา มา วันนี้มีเด็กใหม่มา ย้ายมาจากเชียงใหม่ แนะนำตัวเพื่อน
สวัสดีเพื่อนๆ เราชื่อจิมเหล่งนะ ย้ายมาจากดาราลัยนะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน
ครูฝากดูเพื่อนด้วยนะ เพื่อนมาใหม่ อะไรก็ช่วยเตือนกันม.6ละ ถึงแม้เขาจะมาใหม่ก็รักกัน นะเดี๋ยวครูไปก่อน ไปนั่งเลย
ขอนั่งด้วยคนสิ ขอโทษนะ ขอนั่งด้วยคนได้ไหม ได้สิ ขอบคุณนะ
แก อีแว่นอะฉันว่านะมันทำเป็นเด็กเรียนแหละ จริงๆนะก็ฟันเหลี่ยม เออคิดเหมือนกันเลย ฉันก็ว่ามันย้ายมาตอนหมอมันต้องมีอะไรแน่
มา การบ้านนี่ไม่มีใครส่งใช่ไหม ทั้งห้องส่งอยู่คนเดียวเอาไง
ครูยังไม่ได้สั่งค่ะ
ไม่สั่งแล้วเพื่อนจะส่งได้ไงสมใจ
ใครส่งคะ
อภัสราส่งคนเดียว เนี่ย ถ้าครูไม่สั่งเพื่อนจะมาส่งได้ไงพรุ่งนี้ตอนเช้าก่อนเข้าแถวเนี่ย ไม่ส่งศูนย์
ครูประจำชั้น
ก็คนในกลุ่มห้องแล้วแต่แม่มึงเสือกส่งไปอ่ะ
ใช่เอาหน้าไม่ใช่เรื่องเลย
มึงมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มห้องปะวะมันจะมี
ก็ไปเพื่อนมันก็บอกดิ
เฮ้ยพอทำก็ทำดีวะครูก็สั่งมาแล้วอะทุกคนทำไปเถอะ
ลองดูดีให้แม่น่ะ
กูขี้เกียจทำ
ไม่ใช่ความผิดจิมเล็กเว้ย
ดูก็ไม่นับเพื่อนส่งด้วยนะ
ตบไม่แตกไหม
มึงเอาไง
จิกแม่งเลย
ตรงนี้ได้ไหม
จะปล่อย
ตบเลย ตบเลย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  ตบเลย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 
เฮ้ยจะแกล้งเพื่อนไหมแล้วเนี่ย
ก็ไม่เข้าอ่ะ
ไอดูอีมิวเขาข้างอีเวนสิ
ไปจิงเหลว
แอปคุณสังออยนะเนี่ย
มิวทำอะไรอยู่
เพิ่งเข้าห้องมาคุยกับเธอแหละ
จริงเหรอ ดีใจจุง มิวคุยกับเขาคนเดียวปะ
คุยคนเดียวดิ ไม่ว่าจะรู้ว่าคุยกันไม่เจอกันก็เหอะ อ้าวเงียบเราขอโทษเราไม่อยากรู้ก็ได้เนอะ
คิวเข้าใจเรานะ
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจ
วันนี้เราจะนอนกี่โมงเนี่ย เมื่อคืนก็เกือบเช้า
ไม่เอาคุยกับเธอแล้วเราสบายใจดีอะ
คุยกันมาตั้งนานเรายังไม่รู้เลยมิวชอบอะไรกลัวอะไร
เราชอบกินชานมเกลียดชาเขียวชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสไม่ชอบน้ำตกแล้วเธออะ
เราชอบกินชานมเย็นไม่ชอบชาเขียว
จริงดิไม่ชอบชาเขียวเหมือนกันเลยเขาอะชอบไปน้ำตกนะมันเย็นสบายดีแต่ทะเลร้อนเราไม่ชอบอะ
เหมือนกันเลยเรานี่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันเลย
เฮ้ยมิวมึงคุยกับใครวะ
เปล่าไม่คุย
เฮ้ยพวกมึงมิวคุยกับสาวอ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
คุยกับใครวะ
ดูหน่อย
ไม่มี
มึงอาจจะมีแฟนก่อนเพื่อนละ
กูไม่มีเยอะ
กูไม่เชื่อ
มีความรักกับเพื่อนเหรอ
กูเล่นเฟซเฉยๆเถอะ
เมื่อกี้มึงมั่ว เฮ้ยมิวช่วงนี้มึงเป็นไรวะกูเห็นแรกๆกูมึงไหนวะสุดเลยหลังๆนี่มึงเครียดจัง
กูก็เขาไม่ตอบแชทกูจ้างมึงแซวคนนั้นอ่ะ
อย่าบอกนะมึงคุยกันมึงไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะ
ใช่
ไม่แต่กินข้าวดูหนังมึงไม่คุย
ใช่
โหเงี้ยรักออนไลน์ชัดๆรักนอกจอในจอเป็นคนละเรื่องกันเลยนะ
โหก็กูแอบถามเขาเขาก็แบบโกรธกูมึงให้กูทำไงวะ
มึงก็นัดเจอเขาสิถ้าเขารักมึงจริงเขาก็คงมา
เออว่ะกูลองดู
เป็นไรมิว มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
เราอยากนัดเจอเธอมากเลยอ่ะอันนี้เราจริงจังนะเรารู้สึกดีกับเธอมากเราอยากรู้จักเธอมากกว่านี้อ่ะ คือเราเริ่มชอบเธอมากๆแล้วอ่ะเรามาเจอกันได้ไหม ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไงเราก็รับได้หมดแหละเพราะเรารักเธอที่นิสัยนะ เวลาเราคุยกับเธอเราสบายใจมากเรามาเจอกันนะ เอาเป็นว่าเราจะรอเธอที่โรงอาหารตอนเย็น จนกว่าจะ6 โมงเย็นให้เธอถือน้ำชานมเย็นมาส่วนเราจะถือน้ำชานมไปนะนั่งในโรงอาหารถ้าเธอไม่มา6 โมง เราก็จะกลับแล้วนะแล้วเราก็ต้องเลิกคุยกันในที่สุดเราก็ต้องจากใจจากเธอนะ
อยู่ตรงไหนวะร้าน
นี่มึงเองเหรอที่คุยกับมิวอ่ะ คิดว่าเขาจะเอามึงเหรออีแว่นเอ้ยเชิมเชิมมาเชิมถ้าเขารู้ว่าเป็นมึงเขาไม่เอามึงหรอก
ต้องมีคนแพ้แน่ๆสักคน ต้องมีหนึ่งคนที่ต้องเหงาใจ ยิ่งยื้อก็ยิ่งสับสนไม่เจ็บสักคนจะจบลงได้
เอ้าไอเหรอ
เราขอนั่งได้ไหม
นั่งเลย ดีใจนะที่เป็นไออ่ะ
เราก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะมาดีหรือเปล่า
ก็ดีแล้วที่มาจะได้รู้ว่า เป็นไอ
งั้นเราก็ลืมเรื่องออนไลน์แล้วมาแบบ อยู่กับความเป็นจริงดีกว่า
ก็ดี
เฮ้ยอีเหี้ยนี่เป็นไรวะใครเหยียบผักมัน
เฮ้ยเดินดีๆได้ปะเออวิ่งไม่ดูเลยอ่ะ
สมออย
รักเธอคน เดียวแค่เท่านี้ที่ใจของฉัน มีคือรักแท้เธอทุกนาทีที่เธอช่วยรับมันไปได้ไหม รักเธอคน เดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน ก็รู้ว่าเท่าที่มีไม่ได้มีเหมือนใครรู้ว่าเท่าที่เป็นไม่ได้เป็นเหมือนฝันที่ฉันพอทำได้คือเอ่ยคำนี้ที่เก็บไว้ข้างใน นี่คือสัญญาที่มาจากหัวใจก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหน
จิมเหลงเราถามอะไรเธอหน่อยดิว่าเธอไม่ชอบกินชาเขียวเหรอ เราเข้าใจละ
มิวเป็นอะไรโทรไปก็ไม่รับแล้วมานั่งกับมันทำไมไม่รู้อ่ะไอไม่ชอบมันอะ
ไอทำอะไรนะไอน่าจะรู้ตัวเองนะ
ทำอะไร
โกหกอะไรเขากับเพื่อนไว้อะ
อายตกลงใครคือ Forget Me Not ตัวจริง ใช่อายไหม
ทำไมไอต้องโกหกด้วยอ่ะ
ทำแบบนี้คบไม่ได้รู้ไหม
เดี๋ยวก่อนพวกแกฟังฉันก่อนสิ
ไม่ต้องฟังแล้วมั้งแค่นี้ก็ดูอยู่แล้วอะ หลอกกันทำไมอะเพื่อนกันแท้ๆอะพรุ่งนี้ไปนั่งตรงนี้เลยนะ
มิว
มีอะไร
เราเองโปเกนมีน็อต
อ้าวแล้วทำไมเพิ่งมาบอกเราอะ ทำไมเพิ่งกล้าพูดทำไมตอนที่เราคิดว่าเธอคนอื่นเป็นเธออะเธอทำไมไม่พูดอะเราดูโง่มากปะ
เราไม่กล้า
เรารู้สึกดีกับเธอนะเรารับได้หมดแหละ ทำไมเธอไม่ยอมรับความจริงอะ เธอเห็นความรู้สึกเราเป็นยังไงอะ พอกันทีอะไม่ต้องมายุ่งกับเราอะ ขอโทษนะเราสับสน
จริงๆเธอน่รัก
ก็โง่เองนี่
เออรู้อย่างนี้ก็ดีจะได้รู้
เธอรู้เต็มอก
จะบอกให้นะ รักในโลกออนไลน์มันไม่มีจริงหรอก
ใหญ่จึงมาพบ
แล้วเธอมาชอบเราทำไมอะ
โกหกหน้าตาย
ก็แค่โง่ชั่วคราวชั่วคราวเท่านั้นแหละ
เราก็โง่
ใจหนึ่งก็รัก
ที่ชอบเธอ ขอโทษ
จับจิต
เฮ้ยมิวไม่เป็นไรนะมึงกูจะอยู่ข้างๆมึงเสมอ
ขอบใจว่ะก็มีมึงนี่แหละอยู่ข้างๆกู
กูจะไม่ทิ้งมึงเว้ยกูรักมึงว่ะเพื่อน
กูรักมึงว่ะ
วันนี้คบกันไหมนักเรียน ขาดใครบ้าง วันนี้นะครูจะมาสอนเรื่องศีลทั้ง5ข้อนะข้อแรกลองท่องให้ดีว่าใครท่องได้บ้างข้อแรกคืออะไร
ห้ามฆ่าสัตว์
ท่องเป็นภาษาบาลี
ไม่ได้
ท่องตามครูนะข้อแรกปานาติปาตา
ปานาติปาตา
เวรมณีสิกขา
เวรมณีสิกขา
ปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมาธิยามิ
เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ข้อที่2อาทินาทานา
อาทินาทานา
เวรมณีสิกขา
เวรมณีสิกขา
ปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมาธิยามิ
เว้นจากการลักทรัพย์
เว้นจากการลักทรัพย์
ข้อที่3กาเมสุมิจฉาจารา
กาเมสุมิจฉาจารา
เวรมณีสิกขา
เวรมณีสิกขา
ปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมาธิยามิ
เว้นจากการประพฤติผิดในกาม
เว้นจากการประพฤติผิดในกาม
ข้อที่4มุสาวาทา
มุสาวาทา
เวรมณีสิกขา
เวรมณีสิกขา
ปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมาธิยามิ
เว้นจากการพูดเท็จ
เว้นจากการพูดเท็จ
พูดส่อเสียด
พูดส่อเสียด
พูดคำหยาบ
พูดคำหยาบ
พูดเพ้อเจ้อ
พูดเพ้อเจ้อ
ข้อที่5สุราเมรยมัชฌะปมา
สุราเมรยมัชฌะปมา
ปัฏฐานา
ปัฏฐานา
เวรมณีสิกขา
เวรมณีสิกขา
ปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมาธิยามิ
เว้นจากการดื่มสุราเมรัย
เว้นจากการดื่มสุราเมรัย
และของมึนเมา
และของมึนเมา
อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท
อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท
นักเรียนก็รู้กันแล้วนะว่าศีล5ข้อคืออะไรข้อที่4อ่ะสำคัญที่สุดคือ การอะไร
พูดเท็จพูดส่อเสียด
ห้ามพูดเท็จพูดส่อเสียดใช่ไหม นักเรียนควรนำข้อที่4เนี่ยไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตประจำวันให้ดีที่สุด เพราะการที่ทำให้เราไม่พูดเท็จเราไม่พูดส่อเสียดจะทำให้เราเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนดีต่อสังคมเข้าใจไหม
เพื่อนเราก็มีคนผิดศีลข้อ4นะคะ
ใครล่ะครับ
มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมา
ไอโทรไปก็ไม่รับแล้วมานั่งมาทำไมไม่รู้หรอว่าไอเกลียดมันไอเกลียดเร็วไหม
ย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้
อายตกลงใครคือ
แม้ว่ามันไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งกี่ร้อย หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน